สวัสดีครับ ชอบคู่ไหนชอบคู่ไหน
ครับผม
ชอบรองเท้าคู่ไหน
นี่เลย
รีบมารีบ
นี่คู่นี้เป็น signature
มาหยิบมาหยิบมา
นี่ดูซะก่อนใครใส่
ต้องไปใช่ไหม ใส่ตามพี่มิวเหรอ ใส่จะเท่เหมือนพี่มิวเลย
ฮัลโหล
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่ไหน
พรุ่งนี้นะครับไปเจอกันที่งาน Cash Sport Day ที่ The Mall งามวงวาน MCC Hall ชั้นอะไรก็ไม่รู้ครับ
ฉันรักเธอนะ
ที่ Hall MCC Hall The Mall งามวงวาน
นะครับ วันนี้ไปซ้อมมาด้วยเหรอ
ความลับความลับความลับ
แล้ว บอกไม่ได้เหรอไปซ้อม
ไม่ได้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 
หนังหน้าโรงมา
โอ้ยไม่ได้
บอกไม่ได้
เอาพี่ก้าวหลุดเลย
<laughs> วันนี้ไปซ้อม หนังหน้าโรงฟันมีดมานะครับ ใครไม่มีบัตรอย่าลืมเข้าไปซื้อนะครับ อยากไปแต่ไม่ได้บัตรอะไปซื้อเข้าไปซื้อได้เลยตอนนี้ที่ อีเวนต์ป๊อปนะครับ
ก็ใครที่อยากจะ มาดูโบกับพี่ก้าวแล้วก็ น้องๆ โฟวิวกล้องแล้วก็มีพี่ๆคนอื่นในวงการคนอื่น
พี่ อืม
ในวงการซีรีส์วายนะ
อืม
ครับผมก็สามารถเข้าไป ซื้อบัตรที่ Event Pop ได้นะครับกับงานหนังหน้าโรงฟันมีต
อืมใช่ครับ ยังไงก็อย่าลืม ไปซื้อบัตรกันนะครับแล้วก็มาเจอกันที่หนังหน้าโรงฟันมีนเนาะวัน
ครับ งานจะเริ่มวันที่
ก็ 12 12นะครับ12ธันวา
ครับผม ก็12 12ซึ่ง ถ้า พี่ๆไม่ติดอะไรก็อยากให้มา ร่วมสนุกกับพวกเราได้นะครับผมพี่ๆน้องๆสวัสดีครับพี่พีคอย่าลืมไปซื้อบัตรนะครับ
เอาพี่พีคมาสวัสดีครับพี่พีค อย่าลืมมาซื้อบัตรหนังหน้าโรงฟันมีนนะครับ
พี่พีคอย่าลืมซื้อบัตรที่ Event Pop นะครับ
ใช่ครับ
หนังหน้าโรงฟันมีต
แล้วก็มีไลฟ์สำหรับ inter fan ด้วยนะ
ถืออันนี้เดี๋ยวถือให้เห็นพี่เขาจะถ่ายรูปเป็นหลักฐานว่า
ใช่
อ๋อได้ครับ
ตัดสต็อก ละครับพี่ก้าวถ่ายไปด้วยเดี๋ยวจะมาถือ
นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Skechers นะครับ
พี่ก้าวถือ
เดี๋ยวทุกคนถ่ายรูปพร้อมกับเรานะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวป้าถ่ายให้พี่โบด้วย ได้ค่ะ โอ้ยถ่ายครึ่งตัวก่อนเอาถ่ายแบบไม่เห็นรองเท้าก่อน ตอนนี้ก็เราไม่ใส่
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Skechers นะครับ ใครที่อยากได้รองเท้าสวยๆ หรือว่าจะเป็นชุดกีฬาชุดพละใช่ไหม หรือว่าจะมีกระเป๋ามี accessory ด้วยก็ที่ Skechers นะครับ
ครับผม
ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำเกือบทุกสาขาเลย
ที่สำคัญนะ มีวันพีซด้วยครับผม
เออ ชอบอ่ะชอบมัน
ครับเจ้าวันพี
พี่พีคอยู่ในไลฟ์เหรอ
ใช่ครับ
บอกพี่พีคว่าขอคลิป ยังอยู่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่พีครับ จบไลฟ์อย่าลืมไปกดบัตรที่ Event Pop นะครับ
ใช่
กับงานหนังหน้าโรงฟันมีตครับผม
แล้วก็ มีบัตรไลฟ์ของ inter fan ด้วยนะเผื่อหรือว่าแฟนๆที่อยู่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไม่ว่าง
อืม
มาไม่มีธุระอะไรเงี้ยก็มีไลฟ์ด้วยนะครับ ไลฟ์ก็มีขายบัตรก็ น่าจะติดตามได้ทั้ง Twitter แล้วก็ IG ของหนังหน้าโรงนะครับ
ครับ
ใครที่ว่าอยากรู้ว่ากดบัตรทางไหนหรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งเรา เมื่อกี้พูดเหนือมา <laughs> พูดมาทางไหนก็ ซึ่งเราอาจจะแบบ พูดไม่ครบถ้วนนี้ก็เข้าไปที่
อ่า
เพจของหนังหน้าโรงนะครับ
ครับผม สำหรับแฟนคลับต่างชาตินะครับ For inter fans who want to เขาเรียกว่า join หนังหน้าโรง Fan Meet with us want to watch us and another actor you can buy a ticket online ticket and watch it live as a live in www.eventpop.com ครับผม
บาย
ก็สามารถซื้อได้ที่เว็บ eventpop.com นะครับ ตอนนี้ก็บัตรยังไม่หมดครับผม
ใช่
ใช่ครับผม ยังไม่หมดนะครับทุกคนรีบๆเขาเรียกว่า
รีบเข้าไปซื้อ
รีบเข้าไปซื้อ
ใช่ ส่วนบัตรไลฟ์นี่ไม่แน่ใจว่าขายที่บัตรไลฟ์ขายใน บัตรในเว็บไหนนะครับ Fun Live ใช่ไหมครับ ก็เอาง่ายๆคือเข้าไปติดตามในเพจใน Twitter หรือใน IG ของหนังหน้าโรงนะครับ ก็จะได้รู้ข่าวสาร
For more information you can see it in หนังหน้าโรง page
On
and in Twitter IG Facebook หนังหน้าโรง ครับผม
ครับ
หรือ IG นะเจมก็ได้
ครับ
ครับผม
ส่วนพรุ่งนี้นะครับใครที่มีบัตรแล้วนะครับก็ ไปเจอกันที่ Cat Sport Day All Star
ครับผม
มีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะ ร้องได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับเพลงเพลงใครไม่รู้รู้จักเลย
เหรอ เหรอ ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ไม่รู้จำไม่ได้เลยไม่รู้เหมือนกัน
เพลงไม่รู้เหรอ เพลงไม่รู้เหรอ Hi หา Live Ticket at Instagram Fun Live
For Interfan who wanna join Fun Meet หนังหน้าโรง Fun Meet you can buy it at eventpop.com
Fun Live
Live ticket at Instagram Fun Live
ใช่ ส่วนบัตรที่ซื้ออ่ะ บัตรที่เข้าไปชมอ่ะ ใน Event Pop อือฮึ ส่วนพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมมาเชียร์สีฟ้ากันเยอะๆนะครับ
Fun Live
คิดถึง โอ้คิดถึง
คิดตอนในชีวิต
มุมอะไรเนี่ย มุมอะไรเนี่ย
เอาเรียกว่ามุมแบบเขียวๆ
โหไปหลายมุมด้วย
ให้ครบทุกมุมเลย
โห โอ้โห
จะได้รู้ไงว่า
รอทุกมุม
เรารอดเรารอด
โอเค
ฮะ เดินไหมพี่แก้ว
ไป ขอบคุณนะครับพี่ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แป๊บ
ฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนพรุ่งนี้ใครมีบัตรแล้วบ้าง
ใครมีบัตร Cash Spot Day พรุ่งนี้แล้วครับ บ้างแล้วครับ
ใครมีแล้วบ้างครับ ตะโบะ นะตะโบะ คิดถึงน้องๆนะครับ
อันนี้ก็คือ
คิดถึงนะครับ
ให้นะให้นะต้องให้วิวลองไหมไม่ต้องมั้ย เดี๋ยวนภัสเอาไปรีด อ๋อลูกเอาใส่
อย่าลืมนะครับใครที่อยากจะไป หนังหน้าโรงฟันมีตนะครับซื้อบัตรได้ที่เวนป๊อปนะครับ
spoil ได้ยังว่าไปซ้อมมาเป็นไง
ไปซ้อมเป็นไงบ้างโบดีกว่า จะมีเพลงในตำนานที่ทุกคนคิดถึงด้วย
อันนี้ spoil จริงแล้วเนี่ย
นะ
โอ้ตำนานเพลงเพลงนี้หลายเพลง
บอกเลยว่า บอกเลยว่า
ยากไหมยากไหม
<laughs> สุดๆสุดๆเต็มที่มากครับ
<laughs> สุดๆเลย แต่ว่าเต็มที่มากๆนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไป
ไปจำได้ป่าวว่าจอดรถตรงไหน
ต้องข้ามไปฝั่ง
นี่มันก่อนนะคะไปรอตรงนี้โบ
ข้ามไปฝั่งร้อน
Hola โอเคครับ Hola Hola วันที่12 12นี้นะครับ
ครับ
ทุกคนอย่าลืมนะ
ครับ
หนังหน้าโรงฟันมีต
ใช่
ใช่
ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้นะครับ
ครับผม
ที่ผมก็ มี แขกรับเชิญหลายคนมาก kaownah turbo
แล้วก็ก้าวหน้าแล้วก็เทอร์โบ
kaownah เทอร์โบ
แล้วก็ก้าวหน้าเทอร์โบ
kaownah เทอร์โบ แล้วมีเทอร์โบแล้วก็ก้าวหน้า
ถ้าไม่มีบัตรไปได้ไหมครับ ก็ ถ้าไม่มีบัตรนะครับสามารถซื้อได้ทาง Event Pop ครับผม
ใช่ ส่วนใครที่แบบมาไม่ได้จริงๆไม่สะดวกจริงๆติดธุระ
ใครที่ไม่สะดวกก็ซื้อ Live Ticket
อยู่ต่างจังหวัดใช่ ดู live ticket ได้ มีไลฟ์ด้วย
ยังไม่ได้บอกวันกับ Interfan เนาะก็คือ for Interfans หนังหน้าโรง Channel will have fan meet call Fun Meet
หนังหน้าโรง Carnival
หนังหน้าโรง Carnival Fun Meet at 12:12
yes
this year. Okay, you can find more information at หนังหน้าโรง Channel page and Twitter IG Facebook
ใช่
ครับผม แล้วก็ there will be live ticket at อะไรนะ
อ่า
live ticket at
My Life เอ้ย Fun Life
Fun Live
<laughs>
there will be live ticket at Fun Live นะครับ
ใช่
แล้วก็ and you can buy ticket at eventpop.com but that is not live ticket.
<laughs>
If you are comfortable with live watch online,
อืม
you You can buy live ticket at funlive.com.
อืม
เอ้ย Instagram
น่าจะใช่เอ๊ะไม่รู้อ่ะ
เอา
เอาง่ายคือเข้าไปดูใน เพจหนังนะโรงเรียนชัวร์สุด
โอเค
โบพูดมั่วๆซั่วๆ
โอ้ยขอโทษ
<laughs>
Sorry for my misunderstand
เอ้ย
information.
ไม่
You can
เป็นไรทุกคนต้องให้อภัยแล้ว ไป
find more information at หนังหน้าโรงเพจนะครับ
ได้แล้ว
at Twitter, Facebook, Instagram.
วันนี้ทุกคนกินข้าวกันยังครับ แล้วโบกินข้าวยัง
กินแล้ว <laughs> กินกับพี่ข้าวเมื่อกี้
โอ้คนดูเยอะมากเลย เพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์นานมาก ทุกคนน่าจะคิดถึงกันใช่ไหม
ไม่ได้ไลฟ์นานมาก
ถ้าคิดถึงก็พรุ่งนี้มาเจอกันนะครับ
ครับก็ถ้าคิดถึงพรุ่งนี้เดอะมอลล์งามวงวานครับ
อืม
บ่ายโมงเนาะ
ใช่เอ๊ะ11 โมงหรือว่าบ่าย11 โมงอ่ะ แล้วเราพี่ไปตั้งแต่เช้าไง ไป sound check อุ้ย
อุ้ย
ทุกคนรู้แล้วว่ามีมินิคอนเสิร์ต อย่าลืมช่วยกันลองเยอะๆนะครับ ใครที่เต้นได้ก็ช่วยกันเต้นนะฮะ
นี่
อ่านเลยอ่านเลย
Pin comment. For in the fans, you can buy live ticket at หนังหน้าโรง Fan Meet 12 12 Instagram Fun Live นะครับผม It is a หนังหน้าโรง Fan Meet.
อืม
There will be many actors,
ใช่
Thai Y actors.
เยอะมาก พี่ๆน้องๆกัน
And there will be us, there will be for you Gong,
อืม
have many actors.
ใช่
So you can
เยอะมาก
find more information at หนังหน้าโรง Channel.
ๆตื่นเต้นไหมพรุ่งนี้
ไม่ครับ ทำได้ชินแล้ว
ไปเล่นกีฬาด้วยนะ
ไม่อยาก
แข่งกีฬา
จะโชว์
เฮ้ย
ไม่อยากจะโชว์ของ
จริงเหรอ
จริงเตะบอลทุกอาทิตย์เนี่ย
อ่าแล้วไม่มีเตะบอลนะ
อ้าวเหรอ
เออไม่มีเตะบอล
แล้วพรุ่งนี้เตะอะไร
เป็นเตะ
เตะโฟวิว
ใช่ ถูกต้อง วันนี้เล่าดิว่าซื้อชุดไปเท่าไหร่ เข้าไปร้าน
วันนี้ซื้อชุดไป10 ตัวครับ
เออ
พอดี มันสวยเกิน
<laughs> ก็จริงๆอ่ะจะมาซื้อพี่ภูให้มาช่วยเลือก ไปไปมามาได้เยอะกว่าพี่ภูได้เยอะ
ไปไป ไปไปมามาคือได้เอง
ได้เยอะกว่าพี่ภูอีก
ได้เยอะกว่าพี่ภู
งงเหมือนกัน พี่ได้มาแค่2ตัวเอง ตัวได้กี่ตัว18
800
800ตัวเลย หรือ800 บาท เฮ้ยโทษครับ
800 กิโล
โอ้โห เป็นกิโลเมตรด้วย ให้ทายว่าตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
Guess
ทุกคนจะรู้ไหม
คุ้นไหมครับ
มันคุ้นๆนะเนี่ย
<laughs> นี่ไง
อ๋อ <laughs> รู้แล้ว
เขารู้แล้วนี่ไง รู้แล้ว
เราอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ อเมริกาไงอยู่อเมริกา
เราอยู่อเมริกา อเมริกานะครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่อเมริกา
ใช่
อเมริกาบานา
ไม่ต้องลง คิดว่าทุกคนมึนหัวไหม
มึนหัวไหมครับ บอกเลยวันนี้โบมือนิ่งมาก
เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
เพราะว่าตอนนี้มีกล้ามแล้ว เนี่ยดู
แข็งแรง
ไม่มีขยับอะนึกว่าแบบตั้งไว้อะ
ไม้กันสั่น
นึกว่ามีไม้กันสั่น
ย้ำอีกครั้งย้ำอีกครั้งว่า ซื้อบัตรได้ที่ไหน
ฝากไว้ครั้งสุดท้าย
อ่า
ฝากไว้ครั้งสุดท้ายนะครับกับหนังหน้าโรงฟันมีต 12-12 นี้
ได้ครับ
ซื้อบัตรได้ที่
ซื้อบัตรได้ที่ Event Pop นะครับ แล้วก็สำหรับบัตรไลฟ์ซื้อได้ที่ ฟันไลฟ์นะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีบัตรตอนนี้ รีบหารีบจับจองกันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีบัตรแล้วก็ไปเจอกันวันที่ 12-12 นี้นะครับ
ครับ
คือทุกคนอ่ะเต็มที่มากแล้วก็โชว์แต่ละโชว์อ่ะสนุกจริง จากที่เราได้ซ้อมกันแล้วเรารู้สึกว่ามันต้องสนุกประมาณแน่ๆ
For Inter fans นะครับ This 12-12 หนังหน้าโรง Channel will have fan meet. It's called Fun Meet
หนังนะ
หนังหน้าโรง Carnival Fun Meet. You can get ticket at eventpop.com or you can get live ticket at Fun Meet
ฟันไลฟ์
Fun Live. Okay. For more information, you can search หนังหน้าโรง Channel page and at Twitter, IG, Facebook
ครับ
ครับ ฝากด้วยนะครับ
ครับ
There will be me พี่ก้าว there will be us and another Thai actors, many,
เสียงดัง
แล้วก็
around 10 20
โอ้แล้วอีกเยอะเลยอีกเยอะ
20เหรอ More than that, more than 20 person.
ครับ แล้วก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับ ใครที่มีบัตรCash Sport Day นะครับ ก็ไปเจอพวกเราสองคนแล้วก็ อีกหลาย ๆ คนเลยนะครับ ที่เดอะมอลล์งามวงวานนะครับพรุ่งนี้นะครับผม
ครับ
แต่วันนี้เราขอแยกย้ายกัน
ขอ แยกย้ายกลับบ้าน
ไปพักผ่อนนอน
ไปพักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านะครับ
บ๊ายบาย
ครับก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ฝากงานพรุ่งนี้ด้วยที่เดอะมอลล์งามวงวานเนาะ ไว้เจอกันครับผม See you.